ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับในส่วนของ เอก ฟิชชิ่ง ครับผมวันนี้จะพามาทำ หัวตาลนะครับ หัวตาลไว้ใช้ตกปลานะครับ ก็จะมีทั้งตกปลายี่สก ตกปลานิลนะครับส่วนมากผมจะไปตกปลานิลนะครับก็วันนี้กำลังจะคั้นนะครับเอา ตาลนะครับนี่ครับลักษณะของตาลนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อุปกรณ์นะครับมีไม่เยอะนะครับอันดับแรกก็คือเราต้องไปเก็บหัวตาลก่อนครับตัวตาลก่อนนะครับตาลนี่ก็หล่นตามต้นทั่วไปนะครับเก็บมาได้นะครับประมาณสัก10 ลูกก็ได้แล้วครับประมาณสัก10 ลูกนะครับ อันนี้ตาลนะครับอย่างที่สองนะครับนะเป็นตะแกรงร่อนนะครับนี่ตะแกรงร่อนนะครับ ไว้สำหรับ หัวไว้สำหรับตาลที่เราบีบออกมาแล้วมันจะมี ใยนะครับนี่ครับใยมันนะอันนี้คือ ตาลนะครับที่เราบีบไปแล้วนะครับมันก็จะออกจืดๆชืดๆหน่อย นะครับกินได้นะครับมา กินไม่ได้นะครับตอนนี้กินไม่ได้ ต่อมานะครับ จะมีถังนะครับไว้รองตาลนะครับเวลาเราคั้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับกระมังนะครับไว้ใส่น้ำเวลาที่มือเราเปื้อนนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือต้องการความ หัวตาลออกมาเยอะๆนะครับเราก็อาจจะใส่น้ำผสมนิดนึงนะครับเพื่อให้ ตัวเนื้อตาลออกมาเยอะนะครับอันนี้คือเนื้อตาลนะครับที่เป็นตาลที่ยังไม่ได้คั้นนะครับนะเป็นลูกตาลที่เรา แกะออกมานะครับเปลือกใช้ไม่ได้นะครับเปลือกแบบนี้นะครับต้องแกะทิ้งนะครับปกติแล้วตาลก็จะมาเป็นลูกแบบนี้นะครับเราต้องแกะเปลือกมันออกก่อนนะครับอันนี้เปลือกมันนะฮะ ก็วันนี้ผมนะครับเอกฟิชชิ่งก็คงจะ ทำ หมัก ทำเป็นหัวตาลให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าผมไปตกแล้วมีผลงานนะครับ ก็จะส่งแล้วก็จะ เอาลงทางช่อง YouTube ของเอกฟิชชิ่งนะครับให้น้าๆได้เข้ามาชมนะครับถ้าน้าๆเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับก็ช่วยกด ไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดถูกใจนะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็น ไม่พลาดในส่วนคลิปที่ผมจะทำต่อไปนะครับนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมเองด้วยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมขอตัวคั้นนะครับเวลาเราคั้นนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ เวลาเราคั้นนะครับนะครับเราก็บีบไปเลยนะครับบีบเอาแต่เนื้อเขานะครับนะก็จะออกมานะครับนะเนี่ยครับก็จะออกมาเป็นเนื้อเขานะครับก็บีบไปเรื่อยเลยครับ จนกว่า ตัวตาลจะซีดนะครับแล้วก็ หมดนะครับหมดของตัวเนื้อตาลเราก็ทิ้งนะครับ นะ เดี๋ยวถ้าผม ทำส่วนผสมครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะไลฟ์ให้ดูอีกทีหนึ่งครับ จะส่งวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าเราต้องไปตั้งนะครับ ในส่วนของกระทะนะครับ เพื่อเคี่ยวตาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนผสมใส่เข้าไปนะครับ เอาไว้ใช้ได้นานนะครับ ประมาณเป็นปีนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ถ้าเก็บรักษาไว้ดีนะครับนะผมก็จะใช้สูตรนี้เวลาออกหมายตามอ่างเก็บน้ำนะครับ ตามพื้นที่ต่างๆนะครับ ที่เป็นหนองน้ำนะครับ ก็ได้ผลนะครับ เพราะว่าตาล หอมนะครับกลิ่นจะหอมนะครับเพียงแต่เราต้องปรุงแต่งให้มัน ครบนะมันถึงจะมีตัวหรือว่ามีปลาเข้ามากินนะครับนะยังไงแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต คั้นตาลก่อนให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูโปรเซสการทำงานนะครับ การคั้นตัวเนี้ยครับต่อไปนะครับ จนถึงกระบวนการเสร็จนะครับ ถ้ายังไงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แค่นี้ก่อนครับ นี่เป็น หัวอาหารปลาดุกนะครับ เป็น อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำ หัวตาลนะครับ ไว้ตก อ่างเก็บน้ำนะครับนี่เป็น เหยื่อปลาดุกนะครับ เป็นอาหารเม็ดนะครับ เราบดมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องบดนะครับ ที่เราใช้นะเครื่องบดเล็กนะครับ อันไหนที่มันเป็นก้อนเราก็เก็บออกก็ได้นะครับ เก็บออกไปนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนผสมนะครับ อันนี้จะเป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับล้วนๆเลยนะครับ นี่คือหัวอาหารปลาดุกนะครับบดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนผสมนะครับมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับกะทิชาวเกาะ แจ๋วจริง ประมาณ 20 กรัม 20 กะทิชาวเกาะต้องเป็นกะทิแท้นะครับ 50 ml นะครับนี่นะ500นะครับไม่ใช่50พูดผิดนะครับ อันนี้กะทิของแท้นะครับ ต่อไปนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ1ถุง ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับลำนะครับสดนะครับ2ถุงนะครับ แล้วก็ อันต่อมานะครับนี่เลยครับที่พลาดไม่ได้ก็คือ เนื้อตาลนะครับ ที่เราคั้นเมื่อเช้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟนะครับ ตั้งไฟแล้วก็ทำให้ตาลมัน สุกก่อนนะครับนะแล้วก็ ส่วนผสมก็จะใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเคี่ยวตาลก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตามดูคลิปเรื่อยๆนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า หน้าตามันออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ถ้ายังไงแล้วถ้าเสร็จแล้วนะครับ จะให้ดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ออกมานะครับ แต่ว่ารับประกันนะครับในส่วนของเนื้อตาลนะครับ ของแท้จากต้นนะครับ แล้วก็หอมด้วยนะครับ เวลาที่เราไปใช้ตามอ่างเก็บน้ำเราก็ไปทำตัวนะครับมิกแตกออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะตกปลาประเภทไหนนะครับ ก็การ ใส่ หัวอาหารต่างๆนะครับ ว่าเราจะตกปลาประเภทไหนอย่างปลานิลนะครับ เราก็จะเน้นนะครับในส่วนของอาหารต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับนะมาดูในส่วนของขั้นตอนของการทำของผมก่อนนะครับนะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับไปกันเลยครับ อันนี้เป็นตาลนะครับเอาลงกระทะก่อนนะครับ เอาออกมาให้หมดนะครับ ตาลที่เราเคี่ยวมาประมาณสัก น่าจะร่วมๆ10 โลนะครับ ประมาณ 8-9 โลนะครับ อาจจะไม่ถึง 10 โลได้นะครับ ส่วนลำนะครับลำเราใช้ ลำอะไรก็ได้นะครับ ถ้าจะให้ดีก็เป็นลำลงสีแถว ลงสีดีกว่า เป็นลำสดดีกว่าครับจะดีนะครับ ของผมก็จะเป็น ลำทั่วไปนะครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ ของค่ายไหนนะครับ เป็นลำที่หาซื้อได้นะครับ ตามร้านทั่วไปนะครับ ร้านทุกอย่าง 20 หรือร้านอุปกรณ์ตกปลาก็ได้นะครับลำ ไม่จำเป็นต้องเป็นลำที่ เป็นยี่ห้อไหนนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีในการ หมัก หัวตาลนะครับ อันนี้ผมเคยทำไปแล้วนะครับหนึ่งคลิป ก็ขอบคุณนะที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมจะเน้นให้นะครับ ว่า ใช้อะไรบ้างนะครับ เวลาใส่นะครับ นะก็ รวมๆแล้วก็ประมาณตาลก็ประมาณ 8-9 โลนะครับ อยู่ราวๆเนี่ยฮะ นะครับ คั้นมาครั้งหนึ่งนะครับ เอาให้หมดนะครับ ก็เสียดายนะครับ อยู่ด้านในก็เอาให้หมดเลยนะครับ ก็ตาล หน้าฝนนี่ก็จะเยอะหน่อยนะครับ ลูกมันร่วงเราก็ไปเก็บมานะครับ ก็ไม่ได้ซื้อมานะครับ นะก็เอาออกมาให้หมดนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จุดไฟนะ เดี๋ยวผมเอาไปเช็คนิดนึงนะครับ ไฟติดไฟก่อนนะครับ ปล่อยให้เขาเดือดเต็มที่นะครับเดี๋ยวเราก็เอา ส่วนผสมมานะครับ นี่ อันนี้ตะกี้ผมลืมบอกไปนะครับว่า น้ำตาลทรายแดงนะครับ ประมาณ1 กิโลกรัมนะครับถุงหนึ่งนะครับ ต่อตาลประมาณสัก 8-9 โลนะครับ8 โล 9 โลหรือ 5 โลขึ้นไปก็ได้นะครับ นะก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ที่ผมเคยใช้ประจำนะฮะ แล้วก็กะทิชาวเกาะ นะครับ500นะครับ แต่500 ml นะครับ น่าจะเป็นมิลลิลิตรนะครับนะ500 มิลลิลิตรนะครับ เป็นกะทิ 100% นะครับ จะใส่2กล่องก็ได้นะครับ หรือว่ากล่องเดียวก็ได้ แต่ปกติผมก็ใช้แค่กล่องเดียวนะครับ ส่วนตาลเราต้องเคี่ยวให้มัน สุกก่อนนะครับสุกอาจจะดูยากนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วก็จะคือออกค้ำๆหน่อยนะครับนะจะไปมีกลิ่นออกมาหอมนะครับ ก็จะเริ่มใส่ตัวตาลเข้าตัวน้ำตาลเข้าไปนะครับน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลแดงเข้าไปนะครับคนให้ทั่วแล้วกันนะครับ ถ้าเราไม่ เอาตาลมา ทำให้ตาล สุกนะครับเนื้อตาลที่เราได้มาแล้วเราไปหมักลำนะครับอาจจะขึ้นรานะครับอาจจะเสียนะครับ นะ ส่วนที่สำคัญนะครับในการผสม หัวตาลนะครับเรา จะต้องมีในส่วนของ เกล็ดน้ำตาลนะครับเขาเรียกว่าเกล็ดน้ำตาลนะครับ นะเพื่อให้ มันไม่เสียหรือมันไม่ขึ้นรานะครับเก็บไว้นานๆนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมไม่ได้เอาให้ดูนะครับเดี๋ยวก็จะเอาให้ดูนะครับเกล็ดน้ำตาลเนี่ยหาซื้อได้นะครับตามร้านทั่วไปนะครับมีนะครับหรือร้านอุปกรณ์บางร้านก็มีครับก็จะมีขายอยู่แล้วนะครับ ไม่แพงนะครับประมาณสัก 30-40 บาทนะครับประมาณนั้นนะ ต้องทำให้ตาลมันสุกก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราผสมแล้วมันก็จะเสียนะครับ แล้วเก็บได้ไม่นาน ยังไงผมฝาก กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับนะเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับของในช่องทางของเอก ฟิชชิ่งนะครับ นะก็จะทำคลิปดีๆให้น้าๆได้ดูนะครับบางคนเขาอาจจะทำเป็นนะครับบางคนก็อาจจะทำได้ดีกว่าผมนะครับแต่ว่าผมเอาไปแชร์สำหรับคนที่อาจจะเป็นมือใหม่นะครับอาจจะยังไม่เคยทำนะครับหรือ ยังไม่มีเหยื่อที่เป็นของตัวเองนะครับใช้นะครับก็ลองดูนะครับว่า อาจจะเป็นประโยชน์กับน้าๆท่านที่อาจจะเป็นมือใหม่นะครับเพิ่งจะหัด ตกปลาหรือหัดทำเหยื่อนะครับ นะอาจจะเป็นประโยชน์ได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ที่แล้วยังไงนะครับจะถึงขั้นตอนการผสมแล้วเดี๋ยวผมจะ ผสมให้ดูนะครับแล้วก็หน้าตาของเหยื่อที่ผมทำขึ้นมาจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ วันที่5ที่6นะครับเดือนหน้านะครับเดือนมิถุนายนนะครับ ผมจะไปเทสเหยื่อนะครับหัวตาลนะครับที่ อ่างเก็บน้ำกระเสียวนะครับสุพรรณบุรีนะครับแล้วเรามาดูตามดูกันในคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะมีผลงาน เยอะไหมนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมขอเคี่ยวตาลให้สุกก่อนนะครับแล้วก็ขั้นตอนการผสมเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เยี่ยมตาลนะครับที่เราเคี่ยวมาแล้วครับได้ที่แล้วนะมันจะเดือดเห็นไหมนะครับนี่คือตาลที่ เหมาะแล้วนะครับสุกแล้วนะครับก็จะเหนียวหนึบนิดนึงนะครับเหนียวเป็น ตังเมเลยนะครับเหนียวมากนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราจะใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลแดงนะครับเนี่ยนะครับตัดเลยครับ นะครับ ตัดถุง ยากนิดนึงนะครับเหนียวนะครับนะได้แล้วนะครับ ทีนี้เราเทลงไปครับ เทไปแล้วก็ให้ทั่วเลยนะครับ กิโลหนึ่งนะครับใส่ไปเลยนะครับ เหมือนเราทำขนมเลยนะครับแต่ไม่ใช่ขนมนะครับแต่ทำให้ปลานะฮะ ทำให้ปลากินนะครับปกติผมก็จะใช้สูตรนี้นะครับเวลาที่ ทำหัวตาลไว้นะครับเพื่อหมักเป็นสูตรเหยื่อของเราเองนะครับ นี่นะครับให้ทั่วเลยนะครับให้ ทิ้งไว้อีกประมาณสัก20 นาทีนะครับให้น้ำตาลนะครับละลายก่อนนะครับเข้ากับเนื้อตาลก่อนนะครับ เดี๋ยว เราก็จะต้องใส่กะทินะครับที่ผมเตรียมมาไว้นะครับ1 กล่องนะ ใส่ลงไปนะครับเพื่อให้ ตาลมีความมันนะครับมันแล้วก็เวลาที่เหยื่อตกถึงน้ำนะครับ ถ้าเวลาเราไปแตกหัวแล้วนะครับมันก็จะทำให้ปลารวมฝูงนะครับเข้ามา กินเหยื่อเราได้ไวขึ้นนะครับ นะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเหยื่อของผมเด็ดที่สุดนะครับแต่ว่า ของน้าทุกคนน้าทุกคนก็เด็ดเหมือนกันนะครับแล้วแต่นะครับเพราะว่าผมเองก็ชอบตกปลา อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็จะหาวิธีในส่วนของผมที่จะต้องมีเหยื่อเป็นของตัวเองนะครับเพื่อไว้ออกหมายนะครับ ที่เราคิดว่า เราทำแล้วนะครับมันสามารถพัฒนาต่อยอดได้นะครับผมก็จะลองทำดูนะครับจากที่ไม่เคยเรียนรู้นะครับก็มาศึกษาอยู่ใน YouTube นะครับ อยู่ใน YouTube แล้วก็มาลองทำดูนะครับนี่นะตอนนี้น้ำตาลมันก็เริ่มละลายแล้วนะครับละลายเป็นเนื้อเดียวกับตาลแล้วนะครับ เริ่มไม่มีก้อนแล้วนะครับถ้าเราสังเกตนะครับก็จะไม่มีก้อนแล้วครับก็คนไปอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ เอากะทิใส่นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับประมาณสัก20 นาทีนะครับแล้วก็ทำให้แล้วก็ปิดไฟนะครับแล้วก็ทำให้ตาลมันเย็นก่อนนะครับเย็นตัวก่อนไม่งั้นผสมไม่ได้นะครับมันร้อนนะครับอาจจะมือบวมได้เลยนะครับ ต้องให้มันเย็นตัวทิ้งไว้สักพักก่อนนะครับเราถึงจะผสมกับ ส่วนผสมเรานะครับนะ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับนี่นะครับเป็นกากน้ำตาลนะครับ บางที่ก็เรียกว่าเกล็ดน้ำตาลนะครับอันนี้นะอันนี้ผม ซื้อมานะครับนานแล้วนะครับได้ใช้ไปประมาณ2 รอบแล้วครับรอบที่แล้วที่เราหมัก หัวตาลไปนะครับก็ได้ผลดีเหมือนกันครับเหยื่อหมดแล้วผมก็เลยมาทำชุดใหม่ นะครับขึ้นมานะครับก็เหลืออยู่ประมาณแค่นี้นะครับอันนี้คือ เกล็ดน้ำตาลนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่ากากน้ำตาลนะครับแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะผมก็เรียกว่าเกล็ดน้ำตาลแล้วกันนะครับนะเพื่อเอามาผสมนะครับช่วงที่เรา ใส่ลำนะครับแล้วก็เราผสมกันนะครับเดี๋ยวก็มาดูนะครับว่าขั้นตอนต่อไปทำอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอใส่กะทิก่อนนะครับนะอันนี้เริ่มแล้วฮะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับเริ่มเป็นสีออกน้ำตาลนะครับเพราะว่าเราเติมน้ำตาลไปแล้วนะครับก็จะมีฟองตัวน้ำตาลขึ้นมานะครับนะก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่สูตรนะครับแล้วแต่ ไอเดียของแต่ละคนนะครับนะแต่ว่าผมมองว่าสูตรนี้ที่ผมทำแล้วก็ได้ผลดีนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับผมก็เอามาแชร์ความคิดไม่ได้หวงนะครับไม่หวงนะครับเพราะว่า น้าๆบางคนอาจจะเก่งกว่าผมอีกนะครับ ไม่หวงวิชานะครับอยากได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักตกปลาแล้วผมยินดีให้ข้อมูลนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำการใส่กะทิเข้าไปนะครับตัดมุมก็ได้นะครับตัดทิ้งเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับใส่ให้หมดกล่องเลยครับใส่รอบๆนะครับ นี่เป็นกะทินะครับที่เราซื้อมาจากร้านทั่วไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อให้เหยื่อเรามันๆนะครับมันแล้วก็ เวลาเหยื่อหมักได้ที่แล้วนะครับมันก็จะทำให้ เหยื่อออกมา มีผลนะครับมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับหมดกล่องเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็คนนะฮะ คนให้ทั่วนะครับ เหยื่อที่ผมทำครั้งหนึ่งนะครับน่าจะได้ ตกได้ประมาณเกือบ 7-8 เดือนนะครับตกจริงๆแบบติดต่อกันนะครับประมาณสัก5 เดือนได้นะครับนะก็น่าจะหมดเพราะว่าเราใส่จริงๆเป็นหัวตาลมันก็ใส่ไม่ได้เยอะนะครับใส่ก็ กำปั้นมือนะครับ แล้วก็เราก็ไปปั่นนะครับตามร้านปั่นที่เขามีเครื่องปั่นให้นะครับ เราจะใส่ตัวไหนก็อยู่ที่เรานะครับเดี๋ยวถ้าผมไปปั่นเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับว่า ผมใช้แบบไหนบ้างนะครับปั่นลักษณะแบบไหนใส่อะไรลงไปบ้างนะครับนะแต่วันนี้เอาเรื่องของ การปั่นหัวตาลก่อนนะครับทำหัวตาลก่อนนะครับ อย่างน้อยเราต้องหมักไว้ประมาณ3 เดือนนะครับถึงจะเอาออกมาใช้นะครับอย่างน้อยๆนะฮะ นะครับนะก็ มันจะได้ผลดีกว่านะครับเท่าที่ผมลองนะครับนะ แล้วแต่นะครับแล้วแต่บางนะก็อาจจะประมาณเดือนนึงก็แล้วแต่นะครับนะคนที่เขาทำ เก่งๆนะครับก็อาจจะทำไม่นานนะครับแต่ของผมก็จะใช้ประมาณสัก3 เดือนแล้วถึงจะมาใช้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับถ้าเราไม่ใส่กากน้ำตาลหรือเกล็ดน้ำตาลตัวนี้นะครับเหยื่อเราจะเสียทันทีนะครับขึ้นรานะครับเพราะกากน้ำตาลเขาก็มีคุณสมบัติในการยับยั้งพวกราพวกนี้แล้วนะครับนะก็จำเป็นต้องใส่นะครับถ้าเราต้องใช้ทั้ง3 เดือนนะครับก็ต้องใส่เข้าไปนะครับ ครับเดี๋ยวถ้าผมผสมแล้วจะให้ดูนะครับคลิปต่อไปนะตอนนี้ขออนุญาต คนให้เนื้อ ตัว กะทินะครับกับน้ำตาลนะครับแล้วก็ตาลนะครับเข้ากันนะครับแล้วก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับให้เย็นตัวแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปผสมนะครับเดี๋ยวตามต่อนะครับ มาถึงขั้นตอนในการผสมนะครับนี่ตาลนะครับที่เราเคี่ยวมาแล้วนะครับ น้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ตาลก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเหนียวดึบดึบดึบเลย นะครับ แล้วเราก็จะเอาลำใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเราใส่หัวอาหารปลาดุกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เราจะใส่ลำเข้าไปนะครับ2 ถุง นี่คือการทำ หัวตาลนะครับเหยื่อหัวตาลนะครับไปไว้สำหรับออกหมายนะครับ ทำหัวไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับลำนี่เป็นลำ ที่ไหนก็ได้นะครับขอให้เป็นลำละเอียดแล้วกันนะฮะถ้าเป็นไปได้เป็นลำลงสีลำสดจะดีนะครับ จะกลิ่นหอมมากนะครับ เนี่ยเทลงไปเลยครับ นะครับ นะครับคนหน่อยคนหน่อยนะครับคลุกเคล้าให้มันเข้ากันหน่อยนะครับ ต้องโทษนะครับที่ใส่ถุงมือนะครับมือเป็นแผลนะครับเจ็บนะครับ เดี๋ยวเจอ ตาลร้อนไปเดี๋ยวจะเจ็บนะครับ ปกติก็จะใช้มือเปล่านะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับกับ หัวอาหารปลาดุกนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับคนให้เข้ากันก่อนนะครับรองพื้นนะครับ นี่นะครับนะครับ ต่อมานะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราจะใส่ตาลลงไปนะครับ เทตาลลงไปเลยนะครับ นี่ครับ หนักมากครับเทลงไปเลยครับ นี่ครับ ผมต้องการความเข้มข้นของตาลนะครับที่ใส่ลำน้อยนะครับ ผมต้องการความเข้มข้นของตาลนะครับให้กลิ่นตาลออกเยอะๆนะครับ นี่ครับใส่ลงไปครับ เป็นตาลที่เราเคี่ยวแล้วแล้วก็ส่วนผสมเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ กลิ่นก็จะหอมมากเลยครับ เหมือนขนมตาลเลยครับหอมมากเลย ครับใส่ให้หมดครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะขั้นตอนต่อมานะครับนี่ครับคลุกเคล้ากันให้เข้ากันนะครับ นี่ครับเอาแบบนี้เลยครับ นี่แอบเอาทัพพีของเมียนะครับไว้เจียวไข่เจียวนะครับมาทำ ถ้าเมียรู้อาจจะโดนได้นะครับ
กัน อย่าให้กูรู้นะ
เอาให้เข้ากันเลยนะครับเนี่ย มันก็จะเป็นกลิ่นตาลตอนนี้มันยังไม่ได้เข้ากันนะฮะ ที่สำคัญนะครับนะ ช่วงระหว่างนี้นะครับเนี่ย เราก็ จะใส่ตรงนี้ครับ กากน้ำตาลนะครับ ขาดไม่ได้นะครับกากน้ำตาลนะครับเทลงไปเลยครับ แล้วแต่ว่าจะมากจะน้อยนะครับแต่ผมก็จะใช้ประมาณ เต็มที่เลยครับ กากน้ำตาลก็จะหอมหน่อยนะครับกลิ่นก็จะหอมนิดนึงนะก็เอาให้หมดขวดเลยแล้วกันนะครับ เหลืออยู่แค่นี้นะ จะเหนียวแล้วก็ ช่วยในการไม่ให้เหยื่อเราขึ้นรานะครับ ถ้าเหยื่อขึ้นราเราก็จะไม่สามารถที่จะเอาหัวตาลไปผสม เหยื่อตกได้นะครับ มันก็อาจจะทำให้เสียรสชาติเสีย เหยื่อเราได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะคลุกเคล้านะครับให้ดูนะครับ จริงๆก็อยากใช้มือนะครับ แต่ว่าพอดีมือเป็นแผลนะครับ ถ้าใช้มือจะไวกว่านะครับ นี่ครับ ทำเสร็จแล้วต้องไปล้างด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผบ.จัดหนัก
Wow.
นี่ครับคลุกกันให้เข้าเลยครับนี่กับลำเราที่เราอัดมานะครับ เริ่มแล้วครับเนี่ยเริ่มเป็นเนื้อตาลแล้วครับ เริ่มเป็นเนื้อตาลนะครับ เอาไปเลยครับให้เต็มเต็มเหนียวไปเลยครับ นี่ครับเริ่มแล้วฮะ เริ่มเป็นสีครับ อันนี้ที่เป็นสีแบบนี้เพราะว่าเราเป็นสีของกากน้ำตาลนะครับ จริงๆมันก็คือเนื้อตาลนะครับเนื้อตาลเยอะมากเลยเหมือนกันนะครับถ้าระดับนี้ผมคิดว่าเนื้อตาลเยอะนะครับ เยอะมากๆนะครับ กลิ่นก็จะออก เกล็ดน้ำตาลนิดนึงนะครับ แต่หอมครับหอมมากครับ ก็ต้องหมักไว้ประมาณ3 เดือนนะครับอันนี้ถึงจะได้ผลดีนะครับสำหรับ ท่านไหนที่ จะหมัก หัวตาลไว้ใช้นะครับผมแนะนำนะครับว่า ต้อง3 เดือนนะครับ ถ้าน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่น้านะครับแต่ว่าผมที่ผมเคยไปเทสก็จะประมาณนี้นะครับ หมักให้เต็มที่นะครับ เหนียวปึ๊ดเลยทีนี้นะครับคลุกเคล้าให้หมดนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับนี่ครับเราก็จะมีภาชนะตัวหนึ่งครับที่เป็นถังเหยื่อนะครับมีถุงพลาสติกแล้วก็ฝาปิดนะฝาปิดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มัดปากไว้นะแล้วก็ปิดฝา มัดไว้นะครับแล้วปิดฝานะครับ แล้วก็ปิดไว้ประมาณสัก3 เดือนเราก็มาแกะดูนะครับว่า หัวตาลที่เราทำไว้นะครับ หน้าตาจะออกมาประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมจะเอาไว้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับประมาณ3 เดือนนะครับนะ มันจะมี ตัวที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้มีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก่อนนะครับตัวที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวขอแยกให้มันเย็นนิดนึงนะครับแล้วก็จะมาคนอีกทีนึง ให้มันเข้ากันนะครับมากๆกว่านี้นะครับ อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็มันก็ยังร้อนอยู่นะครับ นี่เลยครับแอบเอากระมังซักผ้าเมียนะครับมาทำ
Wow.
หอมมากครับ หอมน่ากินจริงๆครับแต่กินไม่ได้นะครับใช้สำหรับปลาเดียว กินก็อาจจะน็อกได้นะครับเดี๋ยวมาเอามาให้ดูนะครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวมา เอา ที่หมักแล้วให้ดู นี่ครับ อันนี้คือผลงานชิ้นบัวแดงเราครับอันนี้เป็นหัว นะครับเวลาที่เราจะเอาไปตก
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เราก็แบกไปนะครับประมาณสัก1กำปั้นมือ2กำปั้นมือแล้วแต่จะใส่นะครับ
มันยอดมาก
ตัวนี้ใช้ได้ประมาณเก็บปีนะครับปีหรือ2ปีได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ตกบ่อยๆก็ประมาณ6เดือนหมดนะครับผมก็จะใช้ประมาณ เก็บปีนี่แหละครับจะหมดนะแล้วก็เอาไปแตกผสมเหยื่อของท่านที่ท่านมีสูตรอยู่แล้วนะครับลองเอาใส่ดูนะครับได้ผลดีนะครับรับรองมีตัวแน่นอนครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ คลิปการทำ หัวตาลครับไว้ใช้สำหรับอ่างเก็บน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผมเองนะครับก็ไม่ได้ห่วงนะครับนานาท่านอื่นอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับแต่ของผมก็จะทำประมาณนี้แต่ได้ผลนะครับได้ผลแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมช่วย ฝากนานานะครับฝากท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ช่องเอก ฟิชชิ่งด้วยนะครับจะได้ทำผลงานดีๆให้นานาดูนะครับในคลิปต่อไปนะครับถ้าผมออกหมายเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปหัวตาลตรงนี้แหละครับให้ดูนะครับยังไงฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณ